จากวันเสียงปืนแตก สู่ภารกิจ ดับเสียงปืนแตก การต่อสู้ครั้งสุดท้ายของ พคท. พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย พคท. เคยเป็นพรรคที่ถูกกฎหมายและได้ทำงานในสภา แต่ในบริบทสงครามเย็นตั้งแต่สมัยจอมพล ป. พิบูลสงครามสมัยที่ 2 เป็นต้นมาพรรคคอมมิวนิสต์ก็ถูกกีดกันให้ออกจากการเมือง และเป็นพรรคที่ผิดกฎหมายทั้งยังดำเนินนโยบายปราบปรามคอมมิวนิสต์ แต่ พคท. เคลื่อนไหวแบบหลีกเลี่ยงการปะทะเพื่อช่วงชิงสร้างพื้นฐานมวลชน หรือการเคลื่อนไหวแบบสันติทว่าฝ่ายรัฐไทยก็ยังคงปราบปราม พคท. หนักขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะหลังการรัฐประหารปี 2501 โดยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เป็นต้นมาซึ่งการปราบปรามคอมมิวนิสต์ของรัฐไทยเป็นการสร้างแรงกดทับและความแค้นให้กับ พคท. สะสมจนระเบิดออกมาในเหตุการณ์ วันเสียงปืนแตก วันเสียงปืนแตกคือวันที่ 7 สิงหาคม ปี 2508 สมศักดิ์ เจียมธีรสกุลชี้หลักฐานจากหนังสือพิมพ์ว่าเป็นวันที่ 8 สิงหาคมหรือวันที่ 8 สิงหาคม 08 เป็นกรณีที่ชาวบ้านนาบัวและพคท. ใช้อาวุธยิงปะทะกับตำรวจในพื้นที่บ้านนาบัว ตำบลเรณู อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม นับกันว่าเป็นการใช้อาวุธต่อต้านอำนาจรัฐไทยครั้งแรกอย่างเป็นทางการ ผลของเหตุการณ์เสียงปืนแตกคือมีตำรวจเสียชีวิตหนึ่งนายคือสิบตำรวจเอกชัยรัตน์ สิงห์ด้วงทั้งยังทำให้พันตำรวจเอกสงัดโรจน์ ภิรมย์ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนม ถูกยิงบาดเจ็บสาหัสฝ่ายพคท. เสียชีวิตหนึ่งรายคือนายกองศิลป์จิตมาศหรือสหายเสถียร ในด้านของพคท. หลังจากเกิดการปะทะกับเจ้าหน้าที่รัฐ ในเดือนกันยายนปี 2508 เดือนถัดมาจากเหตุการณ์ กรมการเมืองพคท. ได้จัดประชุมที่ดงพระเจ้าอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครโดยมีมติให้ใช้อาวุธต่อสู้กับเจ้าหน้าที่รัฐได้ในบางจุด นับเป็นหมุดหมายในการเริ่ม สงครามประชาชน โดยมีการจัดตั้งพลพรรคประชาชนต่อต้านอเมริกาแห่งประเทศไทย พลปตอ. ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็น กองทัพปลดแอกประชาชนแห่งประเทศไทย ทปท. ในปี 2512 เป็นกองกำลังติดอาวุธที่มีจุดประสงค์เพื่อท้าทายอำนาจรัฐ สมาชิกพคท. เพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากการเข้าป่าของนักศึกษา ปัญญาชนและผู้ที่คับแค้นรัฐบาลเผด็จการ การทยอยเข้าป่าของกลุ่มคนเหล่านี้ส่วนหนึ่งมาจากพฤติกรรมของรัฐเองที่เป็นเผด็จการ กดขี่ประชาชนมากโดยเฉพาะตามชนบทในภาคอีสาน และมีการควบคุมกิจการต่างๆของประชาชน แม้ว่ารัฐบาลทหารดำเนินการปราบปรามคอมมิวนิสต์อย่างเข้มข้น แต่ความกดดันนี้เองกลับกลายเป็นสิ่งที่ผลักดันให้ประชาชนคับแค้นรัฐบาลมากขึ้น และหันไปเข้าร่วมกับพคท.
เห็นได้จากหลังเหตุการณ์ 6 ตุลาซึ่งเกิดเหตุการณ์ความอยุติธรรมจากบางฝ่าย ทั้งยังเกิดการรัฐประหารและจัดตั้งรัฐบาลธานินทร์ กรัยวิเชียรซึ่งมีนโยบายขวาจัดหันกลับมาปราบปรามคอมมิวนิสต์ภายในประเทศอย่างหนัก ภายใต้ช่วงเวลาที่ผิดยุคผิดสมัย ทำให้เกิดการไหลเข้าป่าเข้าร่วมกับ พคท. ครั้งใหญ่ของนิสิต นักศึกษาและปัญญาชน เมื่อเกิดการรัฐประหารโค่นรัฐบาลธานินทร์ และเปลี่ยนเป็นรัฐบาลพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ก็มีนโยบายประนีประนอมกับฝ่ายซ้ายมากขึ้น ทั้งยังออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมแก่ผู้ซึ่งกระทำความผิดเนื่องในการชุมนุมในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ระหว่างวันที่ 4 ถึงวันที่ 6 ตุลาคม 2519 ปี 2521 เพื่อเป็นช่องทางให้กลุ่มนักศึกษาและปัญญาชนที่เข้าป่าหลัง 6 ตุลากลับเข้าเมืองและยังเป็นต้นแบบของคำสั่งเศษ 66 ส่วน 2523 ในสมัยรัฐบาลพลเอกเปรมติณสูลานนท์ที่เปลี่ยนยุทธศาสตร์การสู้รบกับ พคท. ที่ผ่อนปรนจากการปราบปรามทางทหารอย่างเข้มข้น เป็นการผสานไปกับการเมือง ในด้านพคท. เมื่อขบวนการนักศึกษาและปัญญาชนเข้าสู่พรรคคอมมิวนิสต์มากขึ้น ก็ทำให้เกิดปัญหาจากความขัดแย้งทางความคิด นอกจากนี้ยังมีความขัดแย้งจากการแบ่งขั้วอำนาจในระบบโลกใหม่ ในกรณีอินโดจีนช่วงปี 2522 เวียดนามที่เป็นคอมมิวนิสต์สายโซเวียตสามารถโค่นล้มรัฐบาลเขมรแดงที่เป็นคอมมิวนิสต์สายจีน และตั้งรัฐบาลเฮงสัมรินเป็นรัฐบาลหุ่นเชิดซ้ำจีนยังทำสงครามสั่งสอนเวียดนามในปีเดียวกัน ความขัดแย้งในอินโดจีนระหว่างคอมมิวนิสต์สองสายประกอบกับการเพิ่มขึ้นของสมาชิก พคท. ทำให้พคท. เกิดการแยกตัวออกเป็นหลายกลุ่มมีทั้งกลุ่มโปรจีน โปรโซเวียต กลุ่มที่แยกออกไปเพื่อโจมตีพคท. และอื่นๆ ความขัดแย้งจากหลากหลายความคิดนี้ทำให้เกิด วิกฤตศรัทธา เกี่ยวกับแนวทางการเคลื่อนไหวของ พคท. และเป็นสาเหตุขององค์การป่าแตกตั้งแต่หลังปี 2525 เป็นต้นมา แม้ว่าจะเกิดการป่าแตกที่เป็นหมุดหมายสำคัญขององค์การล่มสลายของ พคท. จะเกิดขึ้นในช่วงทศวรรษดังกล่าว แต่พคท. ก็ไม่ได้อันตรธานหายไปทันทีหลังจากการประชุมสมัชชาครั้งที่ 4 ธงแจ่มศรี สหายธง ได้ถูกเลือกให้รับตำแหน่งเลขาธิการ พคท. และมีการย้ายศูนย์กลางพรรคอยู่บ่อยครั้ง จากเดิมศูนย์กลางพรรคอยู่สุราษฎร์ธานี ปี 2526 สหายธงได้ย้ายศูนย์กลางพรรคมาอยู่ที่ชุมพร และพ.ศ.ศาลา 2527 ได้ย้ายเข้าไปในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หลังจากนั้นสมาชิกระดับสูงของพรรคค่อยๆทยอยถูกจับกุมไปเรื่อยๆ เหลือแค่สหายธงกับสมาชิกอีกไม่มากนัก หลบซ่อนตัวอยู่บริเวณแนวเขาตะนาวศรี การต่อสู้ระหว่างรัฐไทยและพคท. ครั้งสุดท้ายคือวันที่ 7 สิงหาคม ปี 2535 ตชด. 14 และตชด.
พลร่มค่ายนเรศวร 8 ราย และกะเหรี่ยงนำทางอีกหนึ่งราย รวม 9 ราย อ้างว่าได้เข้ามาทำภารกิจพิสูจน์ทราบกองกำลังบริเวณบางกลอยโดยเฮลิคอปเตอร์ และได้ปะทะกับกองกำลังที่ทางการไม่ทราบฝ่าย และได้ติดอยู่ในป่านานถึง 35 วัน โดยมีผู้เสียชีวิตจากการปะทะ 3 ราย อีก 2 รายไม่ทราบว่าถูกสังหารจากฝ่ายไหน รวมเสียชีวิต 5 ราย จากการให้สัมภาษณ์ของ ร.ต.เต่า ท.ทหาร โชคดี ไชยเจริญ คุยคุ้ยคน ติดนรกป่าอาถรรพ์ 35 วันในป่าบางกลอย พาร์ท 2 ถึง 3 2565 หนึ่งใน ตชด. ผู้ปฏิบัติภารกิจนี้ชี้ให้เห็นได้ว่าการปะทะไม่ได้เกิดเพียงวันที่ 7 สิงหาคมเท่านั้น แต่ใน 4-5 วันให้หลังก็ได้เกิดการปะทะอีกครั้ง ซึ่งเป็นการปะทะครั้งใหญ่กว่าวันที่ 7 สิงหาคม เพราะการปะทะครั้งนี้เองทำให้มีผู้เสียชีวิตจากการปะทะ 3 ราย ในงานฌาปนกิจสหายธงปี 2562 คำไว้อาลัยได้เปิดเผยว่ากองกำลังที่ปะทะกับ ตชด. กลุ่มดังกล่าวคือกองกำลังของสหายธงซึ่งเป็น พคท. กลุ่มสุดท้ายที่ยังหลงเหลืออยู่ ซึ่งอยู่ในบริเวณพื้นที่เทือกเขาตะนาวศรี สหายธงมองว่าปฏิบัติการครั้งนี้อาจไม่ใช่เป็นเพียงการพิสูจน์ทราบอย่างที่กล่าวอ้าง แต่อาจเป็นภารกิจ ดับเสียงปืนแตก หรือการสังหารสหายธงและคอมมิวนิสต์กลุ่มสุดท้ายที่เหลือคนอยู่ไม่มากนัก เพราะเป็นการเลือกปฏิบัติการในวันที่ 7 สิงหาคม ซึ่งตรงกับวันปืนแตก ในความเข้าใจของคนทั่วไปในขณะนั้น ทั้งชุดปฏิบัติการของ ตชด. เป็นการคัดคนที่มีประสบการณ์รบอย่างโชกโชน ไม่น่าจะมาทำเพียงภารกิจด้านการข่าว อย่างไรก็ตามการปะทะครั้งนี้ไม่ว่าจะเกิดจากความตั้งใจหรือไม่ ก็นับได้ว่าเป็น วันเสียงปืนแตกครั้งสุดท้าย เพราะเป็นครั้งสุดท้ายที่ พคท. ทำการต่อสู้ด้วยอาวุธกับเจ้าหน้าที่รัฐ ทั้งยังตรงกับวันที่ 7 สิงหาคมที่ถูกนับเป็นวันเสียงปืนแตกที่ พคท. ได้ใช้อาวุธต่อต้านอำนาจรัฐครั้งแรกอย่างเป็นทางการ และยังเป็นการปิดฉากสงครามประชาชน เพราะกองกำลัง พคท. กลุ่มสุดท้ายก็ทยอยสลายตัวลงไปเรื่อยๆ จนเหลือเพียงสหายธง หลังจากเหตุการณ์นี้สหายธงก็ยังคงอยู่ในป่าจนถึงปี 2537 ถึงได้ออกจากป่ามาแต่ก็ไม่ได้มอบตัว ต่อมาปี 2543 เมื่อมีการยกเลิกพระราชบัญญัติป้องกันการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์ ปี 2493 และได้เปิดเผยตัวครั้งแรกในวันที่ 13 กันยายน ปี 2546 และคำไว้อาลัยดังกล่าวก็เป็นการเปิดเผยครั้งแรกหลังจากเหตุการณ์ผ่านไปเกือบ 27 ปีว่ากองกำลังที่ปะทะกับ ตชด. ในป่าบางกลอยคือกองกำลัง พคท. กลุ่มสุดท้ายของสหายธง หากไม่มีการเปิดเผยข้อเท็จจริงนี้ อาจจะไม่มีทางได้รู้เลยว่าวันนั้น ตชด. ปะทะกับฝ่ายไหน